กลางทะเลแล้วเครื่องเป็นอย่างมะม่วงเจ้า โอ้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 กันว่า โยกเยกโยกเยก ทุกท่านเจ้าตอนนี้เราก็จะออกไปจากตีก้อนนี้แล้วนะเจ้าเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
Schwarz,
Hast du mein Hemd?
Ja, der bloß
Ja,
gesagt,
ja.
Eigentlich hat er gesagt, eigentlich kannst du eigentlich nur, hat er gesagt, eigentlich kannst du nur schwarz wählen und schade, so gering wie möglich zum Aussagen. Hat er gesagt,
แต่ทุกท่านเจ้าเขาจะออกไปจากตี ก้อนนี้แล้วนะเจ้าเนาะ Coral Island นี่นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะไป ขึ้นเรือตี เปิดมาส่งเฮาเมื่อตะกี้น่ะเนาะเจ้าเนาะแต่ก็ เรือกันไหนบ่ฮู้นะเจ้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ
Wollen wir die Rasselbande erst runterlassen?
Ja.
นี่นะเจ้าทุกท่าน กลุ่มคนจีนก็กำลังจะมา แต่เขาก็กำลังจะไปนะเจ้าเนาะ แต่อากาศตอนนี้นะเจ้าก็บดบดมืดมืดๆเจ้าปุ้นเจ้าพอปุ้น มันเป็นเมฆสีดำมาพาปุ้นนะเนาะเจ้าเนาะ แม่เช่าขึ้นเหรอ นี่เจ้าทุกท่าน เราก็จะเดินไป มันก็จะโคลงเคลงน้อยนะเจ้าทุกท่าน ก็น้อยเลยนักเลยนะเจ้า นี่นะเจ้าทุกท่าน เราก็กำลังเดินไป ตีตรงเรือจอดตรงพุ้นนะเจ้า โคลงเคลงเจ้าทุกท่าน เอ้ยเอ้ย นี่เจ้าถึงเรือแล้ว นี่นะเจ้าเรือของเราจอดรอเฮาอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่เจ้าลุงคนขับเปิ่นก็ รอเฮาจัดเมินเลยนะเจ้า นี่เจ้ามาลงเรือกันเลยเจ้า ปึ๊บ นี่นะเจ้าทุกท่านเฮาลงเรือมาแล้ว Da hier. Ja, vielleicht nachher.
The next stop, Maledives.
<laughs> ไปที่ไหนนะคะ
เกาะบอลบอล
อ๋อค่ะค่ะ
Rausschmuggeln aus dem Land.
มาแล้วออกมาแล้วทุกท่าน จะกลับเรือด้วย อะหยังไม้ ไอ้ยังยาวๆนี่นะเจ้า นี่เจ้าทุกท่านวิธีกลับเรือของเปิ้นนะเจ้าเนาะ ออกจาก ตีไอ้อย่างมาพูดเนี่ยพลาสติก อย่างมาเนี่ยต้องเจ้าถนนพลาสติกทางเดินพลาสติกอย่างที่เราเดินมาตะกี้เนาะ นี่นะเจ้า เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วทุกท่าน ไปกันเลยเจ้า นี่ทุกท่าน กำลังกลับเรืออยู่กลับเรือ เอาโอเคโอเค เจ้าตอนนี้มันพยายาม เอาเรือออกจาก ที่ทางเดิน ลงบนทะเลลงบนน้ำนี่นะเจ้า โอ้ยากอยู่นะเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยก็เจ้าวิธีเปิดก็ชำนาญเนาะทุกท่านเนาะ ได้หันก็ทุกท่าน พอกันเฮ้วิธีของเปิด ออกจากที่ เทียบเรือทางเดินไปตรงหาด นี่นะเจ้าเนาะนี่ออกมาได้แล้วทุกท่าน ไปกันเลยเจ้าทุกท่านไปต่อกันเลยเนอะ
Heute angenehm, jetzt halbe Bild.
Ja, nicht lang kommt Regen. <laughs> Nein. ดำหมดเลยท่านทุกท่านตอนนี้หน้าแลหน้า ทับหน้าดำ เดี๋ยวปิ๊กไปบ้านที่เชียงรายน เจ้า ทำดำเลยนี่นะเจ้าทุกท่าน เออ เรือ โคลงเคงโยกเยกนะเจ้าเนาะ เจ้านี่เจ้า มันมีคลื่น เยอะไป ขึ้นมาหน้อยนะเจ้าเนาะ เดี๋ยว Aoyaoy จะใส่เสื้อชูชีพก่อนนะเจ้าทุกท่าน เพราะว่า เขาก็ต้อง ใส่ไว้นะเจ้า เดี๋ยวจะได้ลงจากกันนะเจ้า เย้ ทุกท่านเนี่ย เสื้อชูชีพ ใส่ไว้นะเจ้า พอเรือนะเจ้า และทุกท่าน พอนี่พอคลื่นนะ โยกเยกนะเจ้า โอ้ย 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 ตอนนี้เจ้า เจ้า ผ่อลุงเปิ้นเยียะอะหยังอยู่ เปิ้นเติมอะหยังตี้เครื่องเนาะ เติมน้ำมัน แต่เมื่อตะกี้เห็นเป๋นขวด เหมือนขวดน้ำเลยเจ้า เรียบร้อยแล้ว ไปต่อ พักเครื่อง พักเครื่องก๋างทะเลเลยนะเจ้า
ADAC.
ADAC ซ่อมเครื่องนะเจ้า ซ่อมเครื่องก๋างทะเล ยังบ่ไปถึงเตื้อ
Warum war der Billigpreis die Auto?
เจ้า ต๋อนนี้เฮายังบ่ไปต่อนะเจ้าเนาะ มาตึกก๋างทะเลเจ้า คือเปิ้นลุงเปิ้นซ่อมเครื่องยนต์ก่อน โอ้ย โอ้ย โยก โยกเยกนะเจ้าทุกท่าน คลื่นมันก็ โอ้ คลื่นมันก็เยอะ ก็แยะนะเจ้า ก็เยอะก็แยะ เนี่ยเจ้า เนี่ยเจ้า พอมันโคลงเคงตรงก๋างทะเลนี่นะเจ้าทุกท่าน เนี่ยก็ต๋อนนี้มันรู้สึกว่าอากาศมัน เนี่ยเจ้า พอนี่พอท้องฟ้า โห ค่ำลงจัง เดี๋ยวเฮามาผ่อลุงเปิ้นก่ำลังเยียะอะหยังอยู่นะเจ้า ซ่อมเครื่องอะหยัง เครื่องมันเป๋นอะหยังเจ้าต๋อนนี้ ตอนนี้เขาอยู่กลางทะเลนะเจ้าเนาะเหมือนตะกี้เขาก็ออกมาจากนี่Coral Island นั่นนะเจ้าเนาะแล้วตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่กลางทะเลนะเจ้าลุงเครื่องเปิ่น บ่ฮู้เหมือนกันเจ้าเดี๋ยวเพิ่นเปิ่นซ่อมเนาะ รอเปิ่นซ่อม เรียบร้อยก่อกันนั้นเขามาลุ้นกันนะเจ้าเนาะ
Das passt ja
ขอให้เจ้าทุกท่านเปิ่นลงไปในน้ำเลยก้าเจ้าเดี๋ยวอะไร ถ่ายเนาะปากกา
Rosarina, die Wäsche schon.
Ja.
Das könnte gefährlich werden.
Ja, natürlich, ich habe alles hier. นี่นะเจ้าทุกท่าน ซ่อมเครื่องยนต์อยู่นะเจ้าเนาะมาถึงกลางทะเลแล้วเครื่องเป็นอย่างบ่ฮู้นะเจ้า โอ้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 ทุกท่านว่าโยกเยกโยกเยก เขาก็ขายไปจ่วยเปิ้นนะเจ้าเนาะแต่ก็ จ่วยบ่ได้นะเจ้า รออย่างเดียวเจ้า
Rosarin,
Ja.
Fragen wir mal, ob er Hilfe braucht.
<laughs> ให้ช่วยไหมคะ
Ha?
แค่กับพวกเมื่อกี้สายยางมันรั่วถึงตัด
อ๋อค่ะ นี่วัดเถ
Wo sind
เปิ้นว่าสายยางมันรั่ว สายยางอะหยังบ่ฮู้เจ้า เจ้าทุกท่านทุกคนมาลุ้นกันนะเจ้าว่า ลุงเปิ้นจะ อะยังที่ตะกี้ว่าสายยางมันรั่วนะเจ้า ว่าจะแล้วบ่ได้นะเจ้าเนาะ ตอนนี้เราก็มาโยกเยกอยู่กลางทะเลนะเจ้าทุกท่าน คลื่นมันก็โยกเยกไปมานะเจ้า นี่นะเจ้าเพื่อนลุงฝรั่ง <laughs> กันรุ่นเหมือนหน่อยๆนะเจ้าเนาะว่าเมื่อไรจะได้ไปตอนนะเจ้า ตอนนี้ก็บดๆมืดๆนะเจ้าทุกท่านพอดอก นี่มาบด หวังว่าฝนจะมาตกนะเนาะ นี่เจ้าตอนนี้เราก็มาโยกเยกอยู่กลางทะเลนะเจ้าเนาะ นี่อ่อยๆก็ป้องกันด้วยการ ใส่เสื้อชูชีพแล้วนะเจ้า ใส่เสื้อชูชีพป้องกันไว้นะเจ้า นี่เจ้าทุกท่านฝนตกฝนจะตกลงมาแล้ว เฮามาลุ้น ว่าลุงเปิ้นจะแปลงแล้วบ่ได้นะเจ้าทุกท่าน เจ้า เปิ้นเอาน้ำทะเลนี่เติมในเครื่องเลยนะเจ้า ใส่น้ำทะเลเลย เย้ ติดแล้ว <laughs> จะได้ไปต่อแล้ว ฝนก็ตกลงมาแล้วเจ้า เย้ ไปต่อกันเลย โอ้ย ทุกท่าน ฝนตกมาแล้ว ฝนก็ตกมาแล้ว เจ้าทุกท่าน ต๋อนนี้เฮาก็เถิงตรงเกาะนี้กั๋นแล้วนะเจ้าเนาะ เกาะนี้ลุง เมื่อตะกี้ลุงเปิ้นว่าจื้อบอนไอแลนด์นี่นะเจ้าเนาะ เจ้า ลุงเปิ้นก็ดันเรือขึ้นหาดนะเจ้า
Das geht ja so echt lang hier hoch.
Ja, ja.
มันมีหมากหินอยู่ตรงน้ำ ในน้ำตรงนี้ ตรงหาดตรงนี้ตวยเนาะ คึกคัก คึกคัก เจ้า เหมือน
Ja, tut mir meinen Rucksack auch noch
ไป ทุกท่าน เฮาไป เดินไปในหาด ไปขึ้นหาดนี่กั๋นนะเจ้า
Johann, warte mal, nimm mal, ich werf den Rucksack nach.
โอ้ Vorsicht.
Genau.
โอ้ ใส่ชู โอ้ Vorsicht. เมา เมาคลื่น เปิ้นลุงฝรั่งเมาคลื่นนะต๋อนนี้ ไล่เก็บ ไล่เก็บเกิบรองเท้ากั๋น
Oh, jetzt heute ist nice.
Ja, ich kann nicht verstehen, das war.
เจ้าตอนนี้เราก็ขึ้นมาตรง ก้อนนี้แล้วนะเจ้าทุกท่านด้วยความ ลำบากนิดนึง เจ้าแต่เราก็ขึ้นมาแล้วจะนะเจ้า
Das ist alles erlebt im Urlaub.
นี่มีไอ้อย่างพ่องตี้ บนเกาะนี่นะเจ้าทุกท่าน ทุกท่านเจ้า ตอนนี้เราไปสำรวจบริเวณ รอบๆเกาะนี่กันนะเจ้าเนาะ เย้ทุกท่านทุกคน นี่นะเจ้าทุกท่านทุกคนเมื่อตะกี้ก็ได้ไปกินผัดมาม่าในร้านอาหารตรง นี่นะเจ้าเนาะ ที่ในเกาะนี่นะเจ้าเนาะเมื่อตะกี้ กินมาม่าผัดไปนะเจ้าทุกท่าน แล้วก็ไปพอแมงตัวเงินตัวทองตัวนะเจ้าเมื่อตะกี้เนาะ มันมีแมงตัวเงินตัวทองนะเจ้าเนาะอยู่บน เกาะนี่นะเจ้าเนาะ น้องเปิดว่ามันจะลงมากินข้าวตอนยามแมลงเนาะที่ว่าเป็นเศษอาหารอะไรอย่างที่มันเหลือ จากนักท่องเที่ยวที่มากินข้าวนี่นะเจ้า น้อง เซิร์ฟเปิดก็จะว่าเปิดก็จะเอาฮื้อแมง ตัวเงินตัวทองนะเจ้าเนาะตอนยามแมลงนะเจ้าเนาะมันก็จะลงมากินคนเดียวนะเจ้า แต่เมื่อตะกี้นะเจ้าก็ไปพอเนาะก็มีแค่มันบ่เป็นเวลาของมันเนาะที่มันจะลงมากินอาหารนะเจ้าเนาะก็เห็นแค่ตัวน้อยตัวเดียวนะเจ้าเนาะน้องบอกว่ามีตัวใหญ่ นะเจ้าแต่เขาไม่ได้เห็นเนาะเสียดายเจ้า นี่นะเจ้าทุกท่านพอบรรยากาศตีตรงนี้นะเจ้าเนาะเฮาครับ เฮานั่งเรือมาจากตี หาดราไวย์นะเนาะเจ้าเนาะแล้วก็ไปตีหาด ไอ้อย่างก็คนลุงที่เปิดขับเรือน่ะพาเขาไปตี โครัลไอซ์แลนด์นี่นะเจ้าเนาะแล้วก็ตอนนี้ปิกมาตรงหาด ตรงเกาะอันนี้นะเจ้าเนาะ บอนไอแลนด์นี่นะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้าเฮาตอนนี้เฮามาสำรวจบริเวณรอบๆเกาะบอนไอแลนด์นี่นะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้าทุกท่านนี่หันก็เปิดอันกับหลัง fishing นะเจ้าตกป่าอยู่นะเจ้านี่เนาะนี่หันก็เจ้า โอ้บรรยากาศดีตกป่า นี่พอปุ่นเจ้านักท่องเที่ยวเปิดก็จะปิกแล้วนะเจ้าเนาะไหนเอาตรงนี้ได้จะปิกกันปิกไปถึง ตีหาดราไวย์ก็จ่ายตังคนขับเรือนะเจ้าเนาะ ก็เหมือนเฮาเจ้าเดียวถ้าเฮาปิกไปถึงหาดราไวย์แล้วนะเนาะเจ้าเนาะเฮาก็จะจ่ายตังเปิ่นนะเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เจ้านี่นะ เปิ่นลุงฝรั่งก็บ่เห็นเลยมาเห็นเล่นน้ำเลยเจ้านั่งกินเบียร์กันส่วนใหญ่เนาะมาที่เขาก็ต้องมาเล่นน้ำกันเนาะเจ้าเนาะเสียดายเจ้ามานั่งดื่มอย่างเดียวนะเจ้าโอ้ เจ้า ไปแล้วเจ้าไปแล้วเจ้านี่เรือหันปอนี่เปิดปิกแล้วเจ้า เดี๋ยวเราก็จะปิกกันเนาะ มาชมบรรยากาศที่ตรงนี้ก่อนนะเจ้าเนาะ ชมบรรยากาศแล้วก็ สูดบรรยากาศ ถึงปอดเลยนะเจ้าเนาะ เพราะว่าอากาศ นี่นะเจ้าเนาะมัน โคตรดี อากาศก็สดชื่นลมทะเลสูดเข้าไป ในปอดคือมันแบบ เข้าไปลึกๆถึงในปอดเลยนะเจ้าเนาะ เจ้า อากาศดีขนาดเลยเจ้า สูดเข้าไปในปอดเลยนะเจ้าชมบรรยากาศนี่ฝั่งปุ่นกับเกาะภูเก็ตนะเจ้าเนาะเกาะภูเก็ต หาดราไวย์นะเจ้าเนาะตรงนี้เจ้า หาดราไวย์ ใต้สุด ของเกาะภูเก็ตนะเจ้า ลมเย็นสดชื่นขนาดเลย นี่เจ้าเดี๋ยวเขาก็จะปิ๊กไปหาเพื่อนๆลุงฝรั่งแล้วก็ลุงฝรั่งนะเจ้าเนาะ ทุกท่านเจ้าตอนนี้เขาก็จะ ปิ๊กไปตีหาด ราไวย์กันนี่เหรอลุงเปิ่นแต่เปิ่นมา อยู่ตรง รอตรงหาดนี่เหมือนกันเขาก็นึกว่าเปิ่น ไปจอดเรือแล้วก็อยู่ในเรือท่าอีหุ แต่เปิ่น รออยู่ตรงหาด ตรงบนหาดนี่เหมือนกันนะเจ้าเนาะ
Benzin wird der Braucher 500.
นี่นะเจ้าเรือสีเขียวปุ่นนะเจ้าตี เรือของลุง ตีเฮาปากันได้เจ้ามานะเจ้าเนาะ ตรงนี้ลุงตอนนี้นะเจ้าลุงเปิ่นก็ไปเอาเรืออยู่นะเจ้า นี่นะเจ้า เรือตีลุงของเปิ้นนะเจ้าตีเฮาเจ้ามานะเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้เปิ้นก็จะ มาฮับเฮานะเจ้าเฮายืนรออยู่ ตรงนี้กันนะเจ้า นี่เจ้ารอเปิ้นมาฮับเฮานะเจ้าทุกท่าน เฮาจะปิ๊กกันเนาะไปตีหาดราไวย์เหมือนเดิมนะเจ้า ขอบคุณค่ะ เจ้าทุกท่านเฮาปิ๊กกันนะเจ้าตอนนี้เนาะ ปิ๊กกันเจ้า จะถึงแล้วทุกท่านเจ้าจะถึงแล้ว เฮาก็กลับมาเนาะเจ้าเนาะจากที่เฮาไป แอลก็ไออย่างกันมานะเจ้าตอนนี้เฮาก็จะถึงตรงที่เฮาไปกันที่ตอนแรกนะเจ้าเนาะที่หาดราไวย์ นี่นะเจ้าเนาะ จังหวัดภูเก็ตนี่นะเจ้าทุกท่านเจ้า ถึงแล้วเจ้าทุกท่าน ถึงแล้วถึงที่ตรงหาดราไวย์แล้ว ปิกกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะเจ้าเนาะจากที่เฮา ปากันไปทัวร์เกาะ ที่แถว หาดราไวย์นี่นะเจ้าเนาะบริเวณ ไปทะเลนี่นะเจ้าตรงหาดราไวย์นี่นะเจ้าเนาะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว <laughs> ลงกระโดดลงเลย <laughs>
Ja, dann ist ja wieder.
ขอบคุณมากๆที่พาไปเที่ยว เย้ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะเจ้าทุกท่านเจ้าเฮาปิ๊กมาตีเฮาไปตอนแรกกันแล้วนะเจ้า เนาะเจ้าทุกท่านเดี๋ยวเฮาก็จะปิ๊กกันไปตีโรงแรมกันนะเจ้า จะได้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะเจ้าตีคอยที่ตามรับชมคลิปช่อง Aoyaoy นะเจ้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะเจ้าคลิปหน้าป้ากันแหใหม่บ๊ายบายเด้อเจ้าขอบคุณหลายเจ้า